พิจารณาตั้งแต่ที่พิจารณาตั้งแต่หัวจนถึง ทั่วร่างกายพระอาจารย์ครับผม อันนี้คือเพ่งเพ่งเพ่งหรือว่าให้ความให้ความตรงนี้พระอาจารย์ครับ
มันเป็นเทคนิควิธีการปฏิบัติ
ครับอาจารย์
เหมือน หายใจเข้าหายใจออก เราเห็นรูปกายที่เรานั่ง
ครับ
นี่ก็เป็นเทคนิคเพิ่มเข้ามา จากที่เราหายใจเข้าตรงจมูกรับรู้ลมผ่าน หายใจออกรับรู้ลมผ่าน แล้วก็เห็นรูปกายในท่านั่ง อันนี้ก็เป็นเทคนิคเพิ่มเติม นะ ส่วนในเรื่องของการ สำรวจ เวทนา ตามส่วนต่างๆของร่างกาย เฉพาะหน้าเนี่ยท่านเอาแค่ส่วนศีรษะพอ จะสับสนไม่มาก เวทนาคืออะไร ความสุขความทุกข์ มันยุบยิบยุบยิบเนี่ยมันอยากจะเกาใช่ไหม
อยากจะเกา
มันยุบยิบยุบยิบร้อนตึงหย่อน อยู่บนเนี้ยอยู่บนเนี้ยทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าร่างกายเรามันมีต่อมไตเยอะแต่บางทีเราก็สังเกตไม่ได้
ครับ
เมื่อกี้ผ่านมาตรงนี้สังเกตไม่ได้พอเลยไป ด้านนี้เอ้าด้านนี้ดันโผล่ เอ้าตรงนี้ดันโผล่ บางทีมันก็เล่นเอาเถิดเราอย่างเงี้ย แต่คราวนี้ว่าการ พิจารณาเวทนาเนี่ยก็คือว่าเราแบ่งออกเป็นส่วนๆนะ หนังศีรษะทั้งหมดก็คือที่มีผมปกคลุมทั้งหมด ต่อมาก็เป็นที่หน้าผาก นะหน้าผากทั่วทั้งบริเวณนะคราวนี้เราจะดูวุบทั้งบริเวณไม่ได้มันต้องดูค่อยๆดูไปเป็น เลื่อนไปใช่ไหม จะดูอย่างนี้ก็แล้วแต่ ก็ดวงตา มีอาการอะไรบางทีมันก็เต้นดึบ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 
ใช่ครับ
ดูจมูก บางทีมันก็ร้อนๆ บางทีมันก็ไม่มีอะไร ดูปาก บางทีมันก็ยุบยิบยุบยิบ บางทีมันก็ไม่มีอะไร ดูแก้ม มันก็เหมือนกัน ท่านนี้ท่านนี้ แล้ววนกลับไปตรงนี้ ค่อยๆดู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 เนี่ยเดี๋ยวมันโผล่
อืมครับ
ถ้าเราดูรีบๆมันไม่โผล่ ถ้าเราจากตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มันจะได้แค่จุด พื้นที่ แต่มันไม่เห็นเวทนาเมื่อเราสำรวจค่อยๆดูเนี่ย คันยิบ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 เราก็รับรู้แล้วก็ผ่านไปไม่ต้องสนใจ คือรับรู้ก่อน เอามาตรงนี้ตรงนี้โอ้เราผ่านไป เห็นไหมผ่านไปผ่านมาเอา ตรงนี้ไม่มีแล้วกลับมาที่เดิมไม่มีนี่คือวิธีการ ลมหายใจไม่เกี่ยวแล้วนะ
ครับ
ทิ้งลมหายใจไป ทำสองอย่างไม่ได้
ใช่
ทำทั้งลมหายใจด้วยก็มาดูพวกนี้ด้วยไม่ได้ต้องเลือกทีละอย่าง
ครับ
เหมือนลมเข้า ลมออก ก็ต้องทิ้งลมเข้าลมออกแล้วมาดู รูปกาย แล้วก็ดูลมเข้าลมออกดูรูปกาย ทีละอย่างทีละอย่างเพราะจิตเราเนี่ย รับรู้อารมณ์ได้ทีละอย่าง จะรับรู้ทีละสองอย่างไม่ได้
ครับ
แต่ความไวของมันนะมันดูเหมือนเรารับรู้ได้ทั้งสองอย่าง เห็นไหมทั้งพูด ทั้งเห็น มันมันดูคล้ายๆมันซ้อนกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันทีละอย่างทีละอย่างเห็นก็คือเห็น พูด ก็คือพูด
ครับ
มันสลับสลับสลับไวมาก เห็นไฟฟ้าไหม
เห็นครับอาจารย์
ไฟฟ้านี่มีดับ มีเปิด
ครับ
ใช่ไหมตามหลักไฟฟ้าใช่ไหมเราเห็นไหมไม่เห็นเลย ใช่ป่ะ
ครับ
เนี่ยแสงนวลๆอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นแสงเดียวใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว ต้นทางมันน่ะ มันเกิดจากสลับขั้วกันตลอดเวลาใช่ไหม กังหันนั้นไอ้น้ำไอ้กังหันน้ำอะนะหรือไอ้น้ำเนี่ย มันจะหมุนติ้วเลย ขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบมันจะตลอดเวลาเร็วมาก เมื่อเร็วมากแล้วมันก็กลายเป็นกระแสลื่นมา
กระแส
เหมือนเป็นอันเดียวกัน เช่นเดียวกับน้ำในแม่น้ำเนี่ย หรือน้ำ ที่มันกำลังไหลในท่อที่เราฉีดออกมาล้างเท้าเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นท่อเดียวมันเหมือนอันเดียวกัน แล้วเราเสียค่าไฟค่าน้ำทำไมฮะ ในเมื่อมันเป็นอันเดียวกันเนี่ย ทำไมต้องต้องมาเสียตังค์
ต้องต้องมาเสียค่าน้ำค่าดับ
เขาดูที่มิเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ว่ามันเป็นคนละตัวกันตัวคนละตัวกันมิเตอร์มันจึงหมุน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยแต่ละตัวแต่ละอนูแต่ละอนูที่มันไหลไปไหลไปไหลไป ไม่ใช่อันเดียวกันใช่ไหมแม่น้ำในแม่น้ำก็เหมือนกันที่มันไหลเนี่ยนะ ก็คนละส่วนคนละส่วน วินาทีนี้กับวินาทีวินาทีถัดไปก็ไม่เหมือนกัน
ครับอาจารย์
อันนี้เป็นความรู้บ้างนะ มีอะไรไหม
ผม